ครับผมกราบสวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ yutthapong Chanal ครับอยู่ผมแอดมินยุทธเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับสวัสดีพี่น้องชาวจังหวัดนครปฐมด้วยนะครับวันนี้มีโอกาสเดินทางไปที่จังหวัดนครปฐมตลาดกิเลนได้ยินข่าวมานานว่าที่นี่ขายทุเรียนถูกผมเองตัดสินใจเดินทางไปนะครับเจอกับเจ้าของตลาดน่ารักที่สุดชื่อเฮียจูเนียร์วันนี้เนี่ยผมเห็นพี่น้องยืนลุมล้อมอยู่บริเวณรอบๆนะครับตรงกลางก็จะเต็มไปด้วยทุเรียนนะครับแต่วันนี้แอดมินมาช้าหน่อยบอกได้เลยว่าคุ้มนะครับพี่น้องยืนจับจ่ายใช้สอยเลือกทุเรียนกันอย่างถูกใจพร้อมลูกเด็กเล็กแดงนะครับตรงนี้คือตลาดกิเลนเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมจะพาไปเจอแล้วไปรู้จักนะครับตลาดกิเลนนะครับว่าตรงนี้ขายทุเรียนถูกแบบไหนเดี๋ยวผมมีโอกาสเจอกับเจ้าของนะครับบอกเลยเจ้าของนี่รูปหล่อมากนะครับชื่อเฮียจูเนียร์ป่ะแผงนะครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับพี่ชื่ออะไรนะครับ
ชื่อจูเนียร์ครับ
ชื่อจูเนียร์นะครับนี่นี่เจ้าของทุเรียนทั้งหมดนี่เลยนะครับวันนี้ผมมีโอกาสมาหาพี่จูเนียร์แล้วพี่จูเนียร์ครับพาแนะนำหน่อยไหมพรุ่งนี้มีไหมครับถามก่อน
มีครับคือตอนนี้คืออย่างที่บอกผมเอาของมาลงทุกวันอ่าแล้วก็ราคาเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งร้อยยี่สิบบาทแล้วก็หนึ่งร้อยสี่สิบบาท
ครับ นั่นแหละร้อยยี่สิบ
แล้วก็มีราคาส่งสำหรับพ่อค้าแม่ค้าด้วย
อ๋อที่บอกว่ายี่สิบร้อยยี่สิบเนี่ยมันถูกนะครับผมขอดูขอดูขอดูทุเรียนหน่อยครับพี่พี่จูเนียร์ครับ
แต่ตอนนี้อาจจะเหลือไม่เยอะมากนะ
<laughs> อ่าวันนี้โอ้ยดีดีจริงๆครับวันนี้มีโอกาสเดินทางมาถึงแล้วจริงตั้งใจจะมาแต่เช้านะครับแต่ว่าวันนี้
อย่างคอนเซ็ปต์นี้บอกคือซื้อปลีกในราคาส่ง
ซื้อ
ลูกเดียวแล้วก็ขาย
ซื้อปลีกในราคาส่งลูกเดียวก็ขายอ่าแล้วจะเป็นยังไงนะครับฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับวันนี้พาเดินทางมาอยู่ที่ตลาดกิเลนนะครับมีเจ้าของเขาเลยนะฮะอ่าเดี๋ยวดูเดี๋ยวดูบรรยากาศนี่ครับอ่าพี่จูเนียร์
เนี่ยมันก็อันนี้ก็อันนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบอะไรเงี้ย
อันนี้คือราคาร้อยยี่สิบนะครับ
ใช่แต่อย่างที่บอกว่าบางทีถ้ามาช้าของสวยๆผมก็ดูไปเยอะแล้วเหมือนกันอ่า
อ๋อนี่ คือแอดมินมาตอนนี้ตัวเลือกน้อยและอ่านมาหลบนะครับนี่
อย่างวันนี้เข้ามาทุเรียนเข้ามาทั้งหมดก็แปดแปดตันกว่า
แปดตันกว่าเหลือแค่นี้แล้วนะครับแปดตันกว่านี่แถวยังยาวนี่ยังน้อยใช่ไหมครับพี่จูเนียร์ครับถ้ามาเช้ากว่านี้นะจะได้เห็นทุเรียนกองเต็มนี้เลยใช่ไหมครับ
เดี๋ยวเปิดให้พี่ดูว่ามาแต่พี่ก็ดูติดตามทางเพจอยู่ใช่ไหม
อ่ะ ติดตามอยู่ครับผมรอลุ้นอยู่เอ๊ะมาหรือยังทุเรียนไม่แน่ใจแต่ว่าเสร็จจากตรงนู้นรีบมาดูตรงนี้นะนี่คือบรรยากาศนะครับที่ตลาดกิเลนในสายๆของวันอาทิตย์นะครับอ่า
เนี่ย
โอ้โหอย่างนี้เลยนี่มาเต็มลำอย่างนี้เลยนะ
สิบตันสิบตัน
อ่ะ สิบตันนะครับอ่ะไปติดตามดูนะครับอ่าชื่อชื่อเฟซพี่จูเนียร์
ตอนนี้คือมีสองเพจคือก็คือมีเพจตลาดกิเลนด้วยหนึ่งเพจแล้วก็มีอันนึงคือจูเนียร์ทุเรียนตลาดกิเลน
นะนะครับ
อันนี้ผมแยกไว้เพื่อสำหรับลูกค้าทุเรียนเลยจะได้แบบติดตามข่าวสารในช่องนั้นเลย
โอเคนะครับนี่นี่ให้ดูบรรยากาศนี่ครับนี่คือจะบ่ายบ่ายโมงแล้วล่ะนะครับนี่ยังมีทุเรียนอยู่แต่ว่ามีตัวเลือกน้อยหน่อยคือ
คนมาเลือกเยอะมาก
คนมาเลือกเยอะมาก อย่างนี้ถ้าเกิดซื้อซื้อปลีกอะไรนะซื้อปลีกในราคาส่ง
ลูกเดียวเราก็ขายลูกเดียวคุณก็ได้ราคาส่งเลย
อ่า มีกี่ อ่ามีกี่มีกี่มีกี่ราคาครับวันนี้
ก็ตอนนี้อย่างที่บอกของผมมีหนึ่งร้อยยี่สิบกับหนึ่งร้อยสี่สิบหนึ่งร้อยยี่สิบก็จะเป็นลูกธรรมดาหนึ่งร้อยสี่สิบภูก็จะสวยหน่อย
อ๋อร้อยยี่สิบก็จะประมาณอันนี้ร้อยยี่สิบใช่ไหมครับที่เห็นอยู่
แต่ตอนแรกอันเนี้ยของมันจะสวยของมันจะสวยไม่ได้แต่ที่บอกว่าคนดูไปเยอะคัดไปเยอะอะไรเงี้ย
เสียดายเสียดายผู้ดูดิเนี่ยลากคนละเข่งคนละเข่งนี่คือเลือกแล้วนะครับอ่ะคนนะอย่างนี้เลยมาอย่างนี้เลยเนี่ยอ่ะ
อ่า
โอ้สวัสดีนะครับสวัสดีทุกท่านครับ
ใช่
คือมีคือพูดง่ายๆว่ามาที่นี่มีทางเลือกเลย มีทางเลือก
คืออย่างที่บอกเราอยากให้แบบเป็นทุเรียนที่คุณภาพดีและราคาคนจับต้องได้แบบเพราะว่าปกติคนบอกกินทุเรียนปุ๊บน้อยมันร้อยแปดสิบสองร้อยผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันราคามันสูงคนมันจับต้องยากนะ
ครับ อ่า อ่าใช่ครับอืมนี่
ถามว่าพันหนึ่งทีคุณได้เป็นเข่งแต่คนอื่นพันหนึ่งคุณได้แค่ลูกเดียว
ใช่ <laughs> เนี่ยเป็นทางเลือกให้กับอ่าเดี๋ยวสัมภาษณ์พี่เขาหน่อย พี่ได้กี่ลูกวันนี้ครับ นี่
ห้าพี่
ได้ห้าลูก นี่เอาไปทั้งครอบครัวเลยใช่ไหมครับเนี่ย
สองคนครับ
สองคนนะครับ
ชุดใหญ่ชุดใหญ่
กินวันนี้หมดเลยใช่ไหมพี่
สองวันพี่
ชุด สองวัน <laughs> นี่นี่ดูนะครับมาที่นี่มีทางเลือกอันนี้ราคาเท่าไหร่พี่
ร้อยสี่ร้อยยี่ครับ
ร้อยสี่กับร้อยยี่เนาะเอาไปอย่างนี้เลยโอ้ยนะครับนี่ต้องบอกเลยว่านี่บรรยากาศเนี่ยครับบรรยากาศการกินทุเรียนในปีนี้เนี่ยคึกคักมีทางเลือกครับยุทธพงศ์พาทุกท่านมาดูตลาดกิเลนครับวันนี้ กิเลนครับตลาดกิเลนครับเริ่มต้นร้อยยี่สิบบาทนะครับซื้อในราคา ราคา อ่าซื้อปลีกได้ในราคาส่งเลยนะครับนี่โอ้โหเนี่ยบรรยากาศผมบอกเลยว่า มีมีร้อยมีร้อยยี่สิบแล้วก็ราคาเท่าไหร่อีกนะพี่
ร้อยสี่สิบ
อ่าพาไปดูได้ไหมพี่ร้อยสี่สิบเนาะอ่าถ้าผมมาแต่เช้าวันนี้นะรับรองแล้วผมได้ดูทุเรียนแล้วก็พี่น้องผมนะครับที่ติดตามจะได้เห็นทุเรียนที่เยอะกว่านี้สวัสดีครับโอ้โหนี่
เนี่ยพวกนี้ร้อยสี่สิบ
ไป มีมีมีร้อยยี่ก็ร้อยสี่นะครับ
แล้วก็จะมีเบอร์หนึ่งเบอร์สวยเลยพี่
เบอร์สวยเลยเนาะอ่า
เดี๋ยวผมพาไปดูเบอร์สวย
อ่ะ
อันนี้แต่เบอร์สวยของผมอะผมทำแค่ทำส่งอย่างเดียว
ขอทำส่งอย่างเดียว
ใช่ก็คือยกเข่งห้าสิบโลขึ้น
ยกเข่งห้าสิบกิโลกรัมขึ้นไป
ตอนนี้ผมบอกเลยว่าเบอร์สวยนะที่มาขายที่ตลาดผมน่าจะถูกสุดอะ
โอ้
เอาจริงเพราะพี่ไม่ไปตลาดไทยมาใช่ไหม
ใช่ฮะ มามาดู
ตลาดไทยเท่าไหร่ละวันนี้พี่ก็เห็นอยู่
รู้เลยเดี๋ยวอุบไว้ก่อนเดี๋ยวคุยกันหลังไมค์
แล้วเดี๋ยวให้ทายว่าเท่าไหร่วันนี้
อันนี้
นี่เบอร์สวยของ
พี่ ปล่อยเท่าไหร่
ร้อยหกสิบ
ร้อยหกสิบโอ้ย จริงเหรอเนี่ยร้อยหกสิบโอ้ลูกสวยๆอย่างนี้ร้อยหกสิบ อ่านี่ผมบอกเลยว่า แต่ผมไปหลายที่ผมรู้ราคาแต่นี่บอกเลยว่าคุ้มเลยร้อยหกสิบนะครับเดี๋ยวผมบอกราคาหลังไมค์
ไม่บอกประกัน
ว่า มาเลยนะครับตลาดกิเลน
บอกแล้วว่าถูกไหมนี่มีตรงนี้อีกนี่
มาตลาดกิเลนนี่เบอร์สวยๆร้อยหกสิบบาทนะครับกี่กิโลขึ้นครับพี่จูเนียร์ครับ
เอาจริงก็ยกเข่งนั่นแหละ
อ่ะดูโอ้โหนี่มันไซส์นี่ส่งออกเลยเนี่ย
เอ
อ่า ส่งออกเลยนะครับ ภูสวยๆเลยกี่ภูครับประมาณห้าภูเนาะ
เนี่ยห้าภูเต็มเลย
ห้าภูเต็ม โอ้โหนี่ไซส์ส่งออกร้อยหกสิบครับที่กิเลนวันนี้นะครับอ่ะนี่มีเจ้าของหมดยังครับ
นี่ครับตอนนี้ออเดอร์เต็มนะครับ
ออเดอร์เต็มแล้วอ่ะเสียใจด้วยครับท่านผู้ชมครับตรงนี้ไม่มีแล้วนะครับตรงนี้คือ มีคนจองหมดแล้วครับเนี่ยด้านหน้าด้านหลังผมเนี่ยมีคนจองส่วนตรงโน้นก็ยังมีให้ลูกค้าเลือกกันอยู่นะครับ อ่ะโอเคขอบคุณพี่จูเนียร์มากนะครับฝากติดตามเพจของพี่จูเนียร์ได้นะครับที่
ได้ครับ ได้ ก็เพจตลาดกิเลนครับแล้วก็ทุเรียนจูเนียร์ตลาดกิเลน
อ่าโอเคขอบคุณนะครับพี่จูเนียร์ครับอ่ะเดี๋ยวผมจะเดินอีกนิดนึงอ่ะนี่
ได้
ซื้อซื้อปลีกในราคาส่งนะครับที่ให้ดูเนี่ย ของ ผมเห็นในคลิปเนี่ยตอนที่ดูเนี่ยผมนึกว่านึกว่าเมืองจีนเลยนะ คนจีนเขาซื้อทุเรียนกันแบบนี้เลย แต่ก็ได้คุยกับเฮียเขาเฮียจูเนียร์นะครับเจ้าของแผง คุยกันมาสักพักเลยโอ้ยเก่งมาก เก่งมากเลย หาของขายของนะครับการตลาดเนี่ย อ่านี่คือลูกค้ายืนรอนะครับรอที่จะจ่ายเงินนะนี่ คนละเข่งอย่างนี้เลย นี่เลยเดี๋ยวนี้ให้ดูนะครับนี่ เขาซื้อกันอย่างนี้เลยทุเรียน คนละเข่งคนละเข่งเลยนะอ่า ให้ดูนะครับให้ดูบรรยากาศถึงการค้าขายการซื้อทุเรียนกันที่ตลาดกิเลนนะครับนครปฐมอ่า เฮียจูเนียร์ โอ้โห ราคาร้อยยี่สิบนะครับซื้อปลีกในราคาส่งร้อยยี่สิบอ่ะ ดู ดูสิ อ่ะ ดูสิครับ โอ้โห แต่บอกนะ ตามไซส์ตามเกรดตามขนาดของทุเรียนนะครับ เมื่อเช้าเยอะกว่านี้ประมาณสัก ประมาณสัก หนึ่งลำรถใหญ่ๆเลย แอดมินมาไม่ทันนะครับไปติดอยู่ที่อีกที่หนึ่งวันนี้เนี่ยเดินมาแล้วเดินทางมาแล้ว คนละเข่งเข่งหนึ่งก็ประมาณห้าหกลูกนะต่อหนึ่งคนต่อหนึ่งท่านนะครับลูกค้า แม่ วันนี้ดีใจเดินทางเข้ามาถึงนะครับ จะมาตั้งตั้งแต่ต้นปีแล้ว ช่วงขายทุเรียนจันทบุรีแรกๆนะครับบอกก่อนนี่เป็นทุเรียนใต้นะครับทุเรียนใต้ ครับและนี่คือบรรยากาศภายในร้านนะครับในการต่อแถวซื้อเลยจ่ายเงินเลยนะครับอ่านี่คือรูปหล่อๆของเฮียจูเนียร์นะครับแล้วก็แอดมินเองนะครับอ่าเดี๋ยวฝากทุกท่านกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับดูว่าเราจะพาไปที่ไหนนะครับในคลิปต่อๆไปนะครับขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามด้วยดีเสมอมาของท่านค้าขายร่ำรวยนะครับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ